เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกคนและทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพามาอยู่กับเซตไอเทมนะครับที่บอกเลยว่า combo กับพลังแฝงของเราโคตรโหดนะครับ แต่ให้ดูพลังแฝงก่อนนะครับพลังแฝงที่เอามาใช้นี่คืออันนี้นะครับผม นี่ Nature Rage นะครับผมเมื่อเราใช้ skill ประเภทควบคุมนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นประเภทควบคุมนะครับ มันจะทำให้มีเอฟเฟกต์เผาไหม้ขึ้นมาทันทีนะครับผมซึ่งตัวของ Volkath นะครับถ้าเกิดเขาท่า2แล้วก็ตามด้วยท่า2แล้วก็ตามด้วยท่า1นี่นะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติด stun นะครับผม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เผาไหม้ขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับ และเอามา combo กับ2 item นี้ครับ Agony นะครับกับเกาะไฟนะครับบอกเลยว่า แม่งโคตรโหดโคตรแรงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดให้กับไอ้เจ้าแบทเขาก่อนนะครับ combo ก็ง่ายๆครับท่า2เข้าไปท่า2เข้าไปแล้วก็ตามด้วยท่า1ดูครับดูครับดูครับ นี่คือ เราแทบไม่ได้ตีเลยนะครับ แต่ว่า Agony แล้วก็เกาะไฟแล้วก็พลังแฝงของเราทำการเผาอยู่นะครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม ครับเดี๋ยวให้ดูกันช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม combo ก็ง่ายๆครับผมท่า2เข้าไปครับแล้วก็ตามด้วยท่า2แล้วก็ตามด้วยท่า1เรียบร้อยครับผมเอฟเฟกต์เราทำงานครับ บอกเลยว่าเผานี่ดูแป๊บเดียวเผาครับ เลือดเหลือครึ่งหลอดทันทีนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดโคตรโกงนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะท่า1ท่า2ของเรานะครับ ulti เราก็เป็นการ stun เหมือนกันนะครับสามารถใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ แล้วก็ ulti เข้าไปครับผมฟาดฟันไปสัก1 2 3 4ก็ลงมาดูครับ นี่ เป็นการ stun ก็ทำให้เอฟเฟกต์ติดเหมือนกันนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมในเกมกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Volkath นะครับผมมากับเซตพลังแฝงนี่นะครับ พลังแฝง Natural Rage นะครับ Nature Rage นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเอามา combo ท่า1ท่า2เรานะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโคตรโหด วันนี้มากับ combo 3เผานะครับ มี Agony มีเกาะไฟ เอามึงก่อนเลยเอามึงก่อนเลยดูครับดูครับเรามีสัญลักษณ์ขึ้นเผาแล้วครับ อะไรครับ แตกซะมึงอะ เดี๋ยว เราออกมันทับกันซีซีต่อไปเราออกเป็นคอนะครับผม เช่นเคยครับ รูนตีไวเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยน item แล้วก็พลังแฝงแค่นั้นนะครับพลังแฝงเราก็จะแปลกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวฟอเรนใจเย็น อันแน่อันแน่เหี้ยเพื่อนมึงมา แมงสองนะครับ กูอยู่ในป้อมก่อน มึงเข้ามาฟอเรนมึงเข้ามา มึงต้องเผชิญหน้าแล้วฟอเรนกูบอกเลย มึงกลัววัดกันไปเลยใครคือราชาฟอเรนเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเอาเฮ้ยแม่งมีเพื่อนไอ้สัสไม่งั้นแล้วกูโดน ลักไก่แน่นอน เรียบร้อยสัตว์ฟอเรนมึงยังไงอะสองตัวมึงอะเข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาให้ตายกันไปข้างนึงอะ แม่งเอ้ย เรารอออกคอให้ได้ก่อนนะครับผม โอ้ฟอเรนเขาออกรองเท้าเกาะมาด้วยนะครับค่อนข้างที่จะตีเขายากนะครับผม มาสัตว์มึงเข้ามา เมื่อกี้มึงลุมกู มาดักเขาดีกว่า หรือว่าเราจะไปเอาซาต้าดีวะ ซาต้ามึง แม่งเอ้ยไม่โดน อันแน่อันแน่ ใจเย็นครับผมใจเย็นเย็น เข้ามา เนี่ยเช็คก่อนเลยมีเปล่า มันเอามังกรอยู่นะครับ ชัวร์เลยไม่เอา ไปฝั่งนู้นอะไปโอ้แม่งเยอะว่ะเยอะว่ะเข้ามาบินเข้ามาบินเข้ามา บินเข้ามาบินเข้ามา เอาเปล่า ถอยก่อนครับถอยก่อน ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆ น่าโดนมากฟอเรน อันแน่นึกว่าจะเข้ามาเอา อ่ะโอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้คอเนี่ยเราน่าจะโหดขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ ใจเย็นใจเย็น ต้องมีชั้นเชิงเลยครับเล่นกับฟอร์เรนเนี่ยฟอร์เรนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีชั้นเชิงกันนะครับอ่ะเฮ้ยมึงเข้ามา โอ้เฮีย มาสัตว์ นี่มีการลำสัตว์ลำโหดด้วยนะ อ่ะ เข้ามา เรียบร้อย ชั้นเชิงมันต่างกันไอ้น้อง ต่อไปเราออกเป็นอัลกอนี่นะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะขึ้นไปฟาร์มแดงนะครับ ไอเนี่ย รอล่อมึงดีกว่า ไปไหนไรสัตว์ มึงจะไปไหน เอาล่ะเราสามารถได้ป้อมได้ครับ เอาเลยเอาป้อมเลยดีกว่านะครับ เข้ามาเข้ามากล้าเข้ามาลำเปล่าฟอเรน นะอยู่ในเนี้ย โอ้โหนิดเดียวแน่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  แน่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 ไล่เขาไล่เข้าไปครับ ไล่เข้าไปครับ เดี๋ยวฟอเรน ไปไหนโอ้โหไอสัตว์กูไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหเหี้ยเรียกเพื่อนเหรอ ฮะเรียกเพื่อนเหรอ เรียกเพื่อนเลยเหรอ แตกครับฟอเรนแตก เอามันสุดสวย เรารอดักฟอเรนเขาตรงนี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่ามึงต้องเดินมา เหี้ย ไม่มาวะ เดี๋ยวรอเขาเอาป้อมแน่นอนครับฟอเรนเนี่ยเชื่ออย่างนั้นแน่นอนจะเอาไหมป้อมอ่ะ ไอ้สัตว์มาฟอเรน มึงมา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  มามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้โหไอ้เหี้ย เอาปะเอาปะ เอาปะ เอาปะ ตึงไม่ตึงอ่ะฟอเรน ตึงหรือตุงฮะให้พูดอีกที ตึงหรือตุง เดี๋ยวกูอยู่งี้กูแตกแน่นอนเอาไปเลยป้อมกู อ่ะต่อไปเราออกเป็นเกาะไฟนะครับ บอกเลยเชี่ยคอมโบ3เผ่ากูกำลังจะสมบูรณ์แบบแล้ว ฟาร์มเอาเกาะไฟก่อนครับ เพื่อนกูตีมังกรอยู่เหี้ยกูตีนกเอาดินกสำคัญกว่าเว้ยมึงรู้ป่ะ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเราได้ไอ้ก้อนหินเนี่ยก้อนหินเผาไหม้เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่แรงไง เราต้องการแรงกว่านี้ ล่างไอ้หอย อยู่ไหนวะ อย่ามามั่วๆเซอร์ไพรส์กูนะ ฟอเรน เช็คก่อนมีหรอ ผมมันจะตายอยู่นะครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยสวยดิฟอเรนฟอเรนมา มึงจะบินไปไหน มึงจะบินไปไหนเอามันในป้อมเนี่ยแหละเอาแม่งในป้อมเนี่ยแหละ ของจริงไอ้น้องพากูออกด้วย สัตว์โอ้ยืนไว้อะไรให้กู สะดุดีกูมากเลย เราได้ก่อไฟแล้วนะครับต่อไปเราออกเป็น Spear of Longinus นะครับผม นี่ฟอเรนเฮ้ยมาขี่กูดิมานี่ come on นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ I need you Florentino come on baby เฮ้ยปล่อยแม่งลำไปก่อน แตกแล้วก่อน กูกำลังจะแบบ ทาสองเข้าไปเลยมาดิมาดิ combo กูโหดนะ combo 3เผา4เผา5เผา6เผา7เผา8เผาแตก มึงอีกตัวมึงอีกตัว รอจังหวะดีๆแล้วกูจะเอามึงแล้วเนี่ย มึงจะไปไหน มีอาญานะกูบอกเลย โหดขึ้น10เท่าไปไหนวะไอ อาร์ตอ๋อตายหมด ครับเฟี้ยวฟ้าวครับผม เอาไอ้เฮียฟอเรนเนี่ย อะไร พอดีเลยพอดีเลยบัฟเขาให้ลงม้าทัน กูพาเพื่อนกูมาฆ่าแท้ๆสัตว์ เกาะพี่นี่มาฮัลโหลมันต้องอย่างนั้นล่าฟอเรนเลยสัตว์เดี๋ยวเรารอดัก เอามันต้องมีตัวมาเอาบ้างแหละ เดี๋ยวดักนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมึงไม่มาโอเค ไอสัตว์เอ้ยมาสัตว์มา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  มา ไม่ค่อยกลัวหรอกนะกูบอกเลย passive มึงอยู่ไหนมา passive มีเปล่า passive มี passive เปล่า มีเปล่า passive อะมีเปล่า แม่งเอ้ยถอย โหแม่งอึดจริง อึดไปไหนเนี่ย โคตรอึดไอสัตว์ อ่ะต่อไปเราออกเป็นมุรามาสะนะครับ ไอวิโรแม่งอึดสัตว์ เฮ้ย น่าตายมากมึงเนี่ยรู้ตัวปะ เอา ขึ้นมาเลยครับควบเลยครับผมควบเลยครับ แม่งเอ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วตายหมด ควยถอกแล้วไง มาครับผม แหมแหมสัตว์เงาไหมล่ะมึงอะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราไปเอาไอเอลสุนะครับ มึงจะไปไหนเอลสุจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนมึงตัวหนึ่งมึงตัวหนึ่งมานี่เลยนะมานี่เลยนะจะบินเหรอ จะบินเหรอฮะอย่าคิดที่จะบินหนีพี่ เอาเฮ้ยเอามันวัยรุ่น สวย แม่งไม่ตายสัตว์ เอาถอยก่อนนะครับ กูโดนแม่งตีนี่จบแตกแน่นอน กูเดินอืดเหลือเกิน ไอ้วีโร่แม่งโคตรอืดนะครับตอนนี้ เราไปเอาฟอร์เรนดีกว่า มาสัตว์กูได้มูลามาสาแล้ว ไอ้แม่งกำลังยกพวกมาหากูถอยก่อนแหละ มามันเข้ามาตั้งหวะเมื่อกี้ไอ้มันรอดไปได้ไงวะซาต้าเนี่ย ไอ้สัตว์ เลงเหรอ มึงเลงเหรอมึงเลงเหรอเลงอะไรล่าเลยครับ ล่าเลยครับ แตกสองแน่นอนแตกสองที่หยองขวัญแน่นอน ไปไหนอุ้ยเอามันดิ นิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ยแม่งวับแวบ โอเคตอนนี้ไอเทมเราก็ครบแล้วนะครับไอสัตว์ได้เวลาแล้วบอกเลย ได้เวลาที่เราต้องห้าวแล้ว ต้องโชว์ความห้าวหาญกันหน่อย ชัดเจนขนาดนี้ มึงจะไปไหนไอสัตว์จะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน จะไปไหน ไปไหน ไอวิโรนี่มันอืดสัตว์เราใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ มึงไม่รอดครับ กูบอกเลย กูขี่ม้าไล่หวดมึงเลยหมา มึงมา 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 แตกเฮ้ยล่างไอ้บนเฮ้ยเพื่อนเรา AFK คนหนึ่งวะ ใครวะ ตอนนี้อาญาเรา AFK ไปแล้วนะครับ แม่งเอ้ยทำไมทิ้งกันแบบนี้ เหมือนอีกาติกเลย เอาแทงแม่งก่อนเลยครับ แทงแม่งไม่กลัวตายแทงแม่งไม่กลัวตายกูขอกันไอสัตว์ฟอร์เรนเอาล่างครับผม เดี๋ยวเรากลับไปกันนะครับไออาญามัน AFK ครับเป็นไปได้ว่าฟอร์เรนจะจบ เอางั้นเลยฟอร์เรน ฮะ ดีมากมึงรู้งานจริงรู้งานจริงรู้งานจริง รู้งานจริงเอาไหม เอาไหมจริงครับ อ้าวจบซะแล้ว อ่ะก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Volkath นะครับผมซึ่งมากับเซตไอเทมนะครับ3เผานะครับซึ่งมา combo กับพลังแฝงของเรานะครับ Nature Rage นะครับก็จะเป็น3เผาทันทีนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม